กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็อ่ากำลังสิออกไปเวียกพุ่นแหละเนาะอ่าพาสาวใบเพิ่นมาอันน่ะกวดเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าหัวใจบ่ค่อยดีว่าซั่นกล้ามเมื่อยเนาะสบายดีลูกล่ะ
โดยสบายดี
อืมฮ้อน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 
มาแน่
กลับมาห่มพี่ อ่า
แข่งหลาย บ่รู้ลุงบุญบ่แม่นบ่ลุงบุญ
เฮ้ยลุงบุญ มาเจอทั้งเบาจันแล้วก็ทั้งลุงเฮิมทั้งเบาบุญพี่น้องเอ้ยเบายาวเบาเชียงมานี่ ครบเลยเนาะ อ่า ก็เลยอันน่ะถือโอกาสนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเตียงก็สิเอาซองทางอันน่ะ อ่าวัดป่านาคาธิบดีเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญมันผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ยวันที่สามสิบเมษายนแต่ว่าบ่เตียงมาบ่ทันไปแจกเครื่องอยู่ทางเหนือพุ่นแหละเนาะก็เลยอ่าย้อนหลังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยทำบุญทำตอนใดก็ได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมาไหม
อืมปูน ไปหาลูกบุญไปจะกินขนมนะ
ให้ลุงบุญชื่ออะไรไป
เอาขนมให้ลุงกินกัน อ่า
สรุปสรุปนี่ลุงจะชื่อให้หรือลุงจะกินน้ำลานบัดนี้
น้ำลามมา
โอ้โห
เย้
โอ้ยายน้ำบ่น่ะโอ้สบายดีด้วยน้องต้า
สบายดี
เอาเอาเป็นเอ็มร้อยแทนได้ปะ
เอ็มร้อยบ่
<laughs> สิไปเอาให้ดีได้ครับพี่เนาะ
อ่าดีจังเลยอ่ะ
<laughs> อ่า ฮ้อนขนาดเนาะ โดยโดยอ่าพี่น้องเลย พากันไปทางไหนมื้อนี้
อ่ะบ่มีจุดหมาย
บ่ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่บ่
แม่น
อ๋อ
มีพันเดียว
อ่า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 
ตีมาแล้ว
อ่า
แต่เงินค่ารถแล้วแม่นี่
ใช่
จะฝากรถ
อ่าเอาข้าวจี้ได้บ่ข้าวจี้น้ำลานเนี่ยนะแบ่งครึ่ง
มีรถ
เอาขึ้น
เอาแม่แม่ลุงนะใจลุงเลย
เร็ว
มาพี่น้องเลย
จอยไหนจอยเพื่อน
บ่มีเงินน้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี มีบ่จัน
เต้นเริ่มนี่
ฮะ โอ้ย พี่น้องเลย จอดรถจะซื้อก็เสียเงิน
โดย
ซื้อรถก็ยังเสียเงินบ่แฮงเลย เนาะ
เป็นแนวเสีย
มีแต่ได้เสียรถนี่
เราได้ยินเลยว่าจอดข้างทางไปก็บ่เก็บเจ้าหรอก
ฮะ นี่นี่คอยก็จอดในตลาดนะใช่แต่ใหญ่ห้านเล็กเปลี่ยนไปข้างทางแม่ใช่จะไปจอดอยู่ข้างทาง
แม่ก็บอกมันมีใจ
เออ แม่ ว่าไหนๆเจ้าของห้านสบายดีนี่
สบายดี
เออสบายดีพี่น้องนะ
เอฟซีก็ถามเลยเลย
ถามว่า
บ้านนี่ก็มีคนหนึ่งมา
น่า
บ้านเห็นเลยเลยว่ะ
ดังกันใหญ่แล้วบัดนี้
ลูกชายเตียงกะอันอยู่ในอันอีหยังก็บัดลูกชายเทียนอีหยังสิสัมภาษณ์แม่พนอายปบ
บ่หนีพุทธพุทธ
โอ้ยหนีแล้วข่อยข่อย้บ่เคยเขาก็
โอ ยเนาะ เว้าหลังกล้องนี่แตกจะสวด
ข่อยเขิน
เปิดกล้องมาเลย
เตรียมปบสิ
<laughs> โอ
เอ้ยมันเป็นในนี่รักงานอย่างป่าเป็นว่าเนาะ
้ อ่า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 บ่เป็นหยังโดนๆไปแล้วมันก็ลึง
เออนะ
เดี๋ยวก็ลึงดอกอ่า
สัมพรกับบบานเลยเนาะมันมันเรื่องแล้ว
<laughs> ใช้ด้วยอันทูจ้ามีตู้ด้วยฮะ ทูจ้ามีตู้ด้วยพี่
ยาดู
ทูย่าทูจ้าโอ้ <laughs>
ตอนพ่อบ่อยู่อันนั้นเนาะเราบ่อยากเบิ่งหมดกันนะเฮ้ย
อ่าย่านย่าน
ต้นนั่นแหละ
อืมอ่อนอยู่บ่ อืม มาใช่พี่น้องเลยบัดนี้ยันทางเพิ่น จะเผาบ่มีรักแรงดีบ่
บ่มีสบาย
โอ้บ่ยาว สีหนุ่มเลยบ่มื้อนี้ฮะ
ดูว่าสิไปนำบ่เสีย ไปน้ำบ่เสียง
อ
ไปืไปหลายคนน่ะยันถ่ากันนะ
ม อากาศนี่นอน <laughs> บ่ต้องห่วงตัวนั้นนะ
โน้ย ยันถ่ากันก็ได้ว่า แบ่งกันไปแน่ว่ะ
<laughs>
โอ้
อ๋อ อ่าก็เลยแยกครั้งแรกก็สิไปแล้ว
โน้ยว่าสิไปซีนม
รถบาบุญไปใช่ใช่
จอดนี่
โอ้เฮียนฉลาดขึ้นเดี๋ยวนี้เนาะ อ่าบาบุญกันนะโอ้เป็นงานนะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
บางมือไหน บางมือสิออกบ่ได้นะ เพราะว่าหน้า
หาไปน้ำหมู่
หน้าฝนมันสิออกบ่ได้อีกนะ
อ๋อ
บางมือตั้งอยู่อู่แล้ว มันเก่าแก่แล้ว
หาแนวเว้าเนาะ
เอาว่าแล้ว
ว่าจันเจ้าหาไหมเจ้าแนวไหม
โอ้ยผมบ่ยากเนาะก่อนตื่นเช้ามาก่อนก็ไปก่อนนะ
เออแม่นอยู่แต่เฮือนเจ้าอยู่นอกเนาะ
กะยาข่อยก็แต่มือต้องถือตะปูข่อยนะ
กูอยู่เด้เนาะข่อยอยู่ห้องผีเฮือนเนาะเนาะ
เอาอยู่ข่อย
เออ
เปิดประตูทิ่มไปหามันสิไปใส่เจ้าออกมาเจ้าต้องถอยรถ
ไปจะไปที่
เว้าไปสั้นข่อยรัดยังคักต่อข่อย
เอารัดกับคนอื่นเลยลงข่อย
อยู่เฮือนเอ้าเห็นรถเห็นรถ
เดี๋ยวนี้เอาคลิปเอาคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานนี่
เออเห็นรถเจ้ามาข่อยก็ถิ่มเจ้าแล้ว
ถ้ารถเจ้าหัวนี่แม่นรถบัดนี้นะ
แม่นรถได้
เอาเรื่องบบุญได้เลย
ไปห่วยเฮือนแม่นรถ
แม่นรถ
ว่าเราเหยียบจะจะทางเวบ้านพี่
มันยังกะยาอยู่ใช้กะยาแต่ว่าบ่บุญ
เหยียบไปทางเวบ้านพี่ไปโดดเข้าเขาเทือนหัวพอดี
โดยในใดกะยานะบ่บุญเราเปิดเปิดทางไว้เลย
รับผิดชอบ เป็นให้โอกาสเขาเลย
แม่นแบบวางเพิงไว้นะว่าได้กะ
ติดแต่กันแม่
ก็ว่าเถียงหน้าไผใหม่กะยาแต่ว่าข่อยว่าเจ้าจูดรถ เจ้าเจ้าเว้าไว้เลยเด้
เพื่อนลมพัดไปได้ใช่ไหม
เออ
แต่เพื่อน
โอ้เมื่อวานนี่ข่อยลงไปใต้ ปั๊มน้ำมันนั่นไปเบิดเลยเห็นบ่เห็นในคลิปน่ะเห็นแล้วบัดนี้
หลังเพื่อนนะ
หลังปั๊มน้ำมันได้
ไปเปิดไปเลย
ไปไปเบิดเลยเหลือแต่อันเสาสองสามเสานี่ก็ดีอยู่โพดโพ
กล้าทางดินชื่อดิ
แม่น ฮะบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ้าบ่าวต้าก็บ่มาบัดนี้เนาะเพิ่น ซองอันน่ะทางวัดป่านาคาธิบดีนั่นแหละอ่าทางพระ อ่าดูว่าญาอินปันเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอินปันเจ้าได้ <laughs> นั่นก็อินปันอินปันสุริโย อันนี้อินปันพุทธคัน เพิ่นอันน่ะมอบอันน่ะซองมาให้ทั้งทีมงานอ่าบ่เตียงเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละร่วมกันทำบุญว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าทางเฮานี่ขึ้นไปเหนือเนาะก็เลยมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยวันที่สามสิบผ่านมาได้แหละ
โอ้ย้อนหลังก็ได้
ย้อนย้อนหลังบ่เป็นหยังเนาะอ่าเรื่องบุญเรื่องทานนี่ก็ตอนใดก็ได้บุญคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะอ่า
โดย แม่นแม่น ตอนนั้นก็บ่สายจ้ะ
โดยบ่เสียงได้ไปทางใดมื้อนี้
ว่าจะขึ้นไปทางเลขสิบ
ทางที่สิบบ่โอ้ไปหาไผเนาะทางที่สิบ
อ่าทาง
ตู้คำใส
ทางคำใส
คำใสบ่
เรากินฮอดเจ้าอยู่ได้ไปเยี่ยมยามเนาะเด้อ
โอ้ บ่ โอ้อือๆๆ
แล้วก็ทั้งตู้ต้นยางถามหาเจ้าอยู่
ๆบ่เอาน่ะจักมื้อก็ได้ใช่มันจักสิไปทางใดทางยา
ว่า เอาปลากระป๋องให้เราแล้วแล้วจำรูปเจ้าบ่อยากได้หรือว่าเราเป็นมวยจักคนได้เอาให้เพิ่นแพ็คนึง
บ่
โอ้จำได้แล้ววันนี้โอ้
<laughs> เออฟังเดียวจำบ่ได้บ่
เดียวจำบ่ได้เราที่ไหน
โอ
เราเบิ่งที่บัดไปว่าเอ้าให้จะเบิดเลยรถ
้ อ่าอ่าอ่า อ่าปิ้งเลยบัดนี้
โอ้ขออนุญาตได้ลูกมัน้เพิ่นออกมาได้บ่เราอ่ะโอ้ย้
โอ โอ อ่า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 
เอ๊ะอยากได้อยากได้สิบปอง
เดี๋ยวได้สิปอง
โอ้ลังหนึ่งจะแจ้งก็ควกเลยไปจังหั่นเนาะอ่า
เดี๋ยวโทษไปเก็บอยู่
โดยอันยังสิไปอยู่พี่น้องเอาไว้มือใหม่เพิ่นแหละ
บ่แม่นจะแจ้งแต่เราได้เฮากระเป๋าเฮาก็แจ้งคือกัน
อ่า โดย
เบิดได้เรื่องชื่อเรา
ช่องทะลุปูโป่งเลยบ่
ขาดที่เหนื่อยบ่โยกเนี่ย
บ่เตียงก็สิไปหลายทางอยู่พี่น้องน้องอ้อมก็บ่ได้ไปหลายมื้อเลยอ่าน้องเตเพิ่นแหละแล้วก็
คือมา
กับสิเอาเงินไปมอบให้ทางวัดนี่วัดป่านี่
น้องอ้อมก็เอาซื้อว่าไม้สิบ่พอ
เดี๋ยวสิ อืม
พอแล้วเฮ็ดขนาดใหญ่เกิน
เพิ่มขนาดไป
เพิ่มขนาดไปแล้วมันไม้น่าสิบ่พอ
อืม
แม่น้องอ้อมบ่
เฮ็ดได้ซะเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นต่อเอาได้
อื
ไม่คือต่อเนาะ
ม
ไม่คือต่อ
ไม่มันเป็นคือต่อเพราะว่าที่ว่าจันสร้างไปนี่ทางสร้างแก้วเนาะเราก็แนะมาแล้วนะพอดีเรา
อืม
บัดเพิ่นไปเฮ็ดแล้ว
บัดมันคนละสร้างเด้
คนละสร้างกัน
เออสร้างแก้วสร้างสร้างแก้วสร้างมาแต่ว่าสร้างอื่นไปเฮ็ด
คนละทางแต่ว่า มัน
มันก็เลย
เลยตัด
เลยว่า
บ่เป๊ะ
ไปติดไปต้องเลย
อ่าอ้าวเสียงจะค่อยบ่จันเด้
พอ ตัวไรบ่ห้องแล้วกว้างกว้างยาว
โอ้สิบสามผมยาวอ่ะ
ยาว
อ๋อต้อง
พระเจ้าช่วย
รถมีเลยนะ
ยาวสิบสาม
กว้างหก
อ่ารถ
อ๋อหกคูณสิบสาม
หกคูณสาม
ขนาดเพื่อนบ่เชียงยังเก้าคูณ
อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้ไหม้อะมันค่อนข้างบ่พอแล้ว
อื
โย่เนาะมันบ่มันสั่นเลย
ม ปกติว่าเฮือนหลังใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบทั่วไปนี่ก็มีแต่เก้าคูณสิบสองนะ
พอแต่ แม่น
นี่สิบสาม
ก็เลยสั่งบอกเพิ่นว่าขยับไปทั้งเฮือนครัวเขาอีกนิดนึงเด้อว่ะแล้วก็ขยับทั้งหน้าเขาอีกนิดนึงว่ะ
แม่นแม่นแม่นทางหน้า
แล้วว่าจะเอาไปทั้งหน้าก็สามทั้งเฮือนครัวก็สามนะมันหลุดอ๋อ
เอาแต่เฮือนใหญ่หันห้องละสามก็พอแล้วเนาะ
แม่น เลยให้สั่งให้เพิ่นยับเขาอีกแต่ก็คือสิบ่พอแล้วมันบ่ทันแล้ว
อันนั้น
อืม
อันแรกเป็นเสาเลย
<laughs> แม่นขึ้นเสาแล้ว
อ๋อเสากองจูนพูนอยู่เนาะ
เออ
บ่เตียงคิดว่าส
เพราะว่าใหิญ่หลายงบก็มันก็อ่าบ่พอเนาะ
อืม
เออ
เพราะว่าเป็นเรือนก่อ
อืม เบิดหลายหั้นแหละ
หลาย
หลาย
สองสามแสนบ่อยู่
อืมอืมอืมอ่ะมาใส่พี่น้องเลยบ่เชียงจับจับให้คอยจับกล้องให้คอยแน่นอยนึงเนาะ เสียยายให้ก่อนพี่น้องเลยเบิดทุกคนเลยมี เบ้าเซนเบ้าจิตเบ้าต้านำบ่บ่ได้เจอเพิ่นซ้ำพี่น้องเลยเนาะ ช่องช่องเจ้าชื่อหยังนะบ่บุญ ช่องเจ้าชื่อหยังก็
ชื่อบ่าวบุญบ้านป่าในช่อง
อ้าวผิดเด้อบ่จักซะเนาะ
บ้านป่าบ่
บ่าวบุญบ้านนา พี่น้องเอ้ย
มาได้ใจอีกวะ
แซมมา คือสิแม่นนะมั้งเนาะ
ตัดป่าแล้ว
ฮะ
บ้านนาเอาตะกี้ ตะกี้มันเป็นป่าบ่มันเป็นทุ่งนาแล้วเหรอวะตอนนี้ฮะ
เป็นหน้าแล้ว
แปลนดิ
เอ
เดี๋ยวค่อยสิเปลี่ยนก่อนเนาะ
อก็นั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดถูกอยู่เปลี่ยนได้มัน
เปลี่ยน แปลน
มัน
เปลี่ยนแล้วเนาะ
บ่
มันเบิดได้ป่ามีแต่ให้นาได้ตอนนี้ฮะเพิ่นเช่ามันแปรแปลนเบิดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสิเปลี่ยนเอา
เปลี่ยนช้าเจ้าน่ะบ้านนา
บ้านนาคือสาวบุญแน่เนาะ
เด้อเอา บ้านนาคือข่อยนี่ข่อยกับบ้านนาก็มีนี่บ้านนาได้ถ่ายอยู่นี่ก็ เออพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ของข่อยเองเนาะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่พิษเด้อพี่น้องเด้ออ่าพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าอยู่ผู้เพิ่นพิมพ์น่ะพิษ เพิ่นใส่น่ะบ่แม่น Channel เด้อ Channel พี่น้อง <laughs> บ่เตียงทอง
ซื้อเนี่ย
Channel
ลูกว่าจันกันคิดคิดน้ำ
ว่าจันคิดว่า
น้องเชอ
คิดว่าเขียนมาว่าจันน้องเซอร์เมื่อกี้นี่อ่านมา
อ๋อ
<laughs> อันนี้ว่าจันเซอร์นี่
เออพี่น้องเอ้ย โดยโอ้อันนี้ก็บ่าวแสนบ้านนา ช่องแล้ว
บ้านเฮา
บ้านเฮาได้เนาะโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยขอแต่ว่าชื่อบ่ผิดก็ย่าแหละเนาะ
เอา
นี่ก็เบาลีสายบุญเบาลีสายบุญมาถือ
ถือทุกอย่างให้เราน่ะเชื่อก็ถือ
เนาะ เออ
พิมพ์เชื่อมาตอนนั้นก็
เออเรื่องข่อยพิมพ์เฉยกับผมถือแล้ว
อันนี้ก็ชาวบุญบ้านนาเนาะยังบ่เจอพี่น้องเอ้ย นี่โดยโดยตรงนั้นโดยฮ้อนบ่ ไปถ่ายอยู่รถไป ถ่ายอยู่รถไปถ่ายอยู่รถไปมันฮ้อนไป โอเคพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ แล้วก็บ่จิตบ่บ่าวยาวบ่จันนี่ได้แล้วเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าบ่เตียงให้ก่อน
ได้แล้ว มี มีแต่ข่อยคืนให้เจ้าแล้วบัด
ส่งตีกลับบัดนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยได้ได้ได้อ่านี่เบา
<laughs>
เบายาวโซเนลเด้อ
ซื้อแนวเนาะ
โดย
เอาใส่ตัวนี้เลยก็ได้มอบให้ทางบ่เตียงเลย
อ่าได้ได้ได้คือกันได้คือกัน
เนาะมันจังบ่ อ่า
อืม
มามื้อหน้า
เพราะว่ามันมันเลยแล้วจังไดก็เลยแล้วเราก็สิไปมอบให้เพิ่นเลยนะ
ใส่เท่าใดก็ได้เนาะแล้วแต่ศรัทธา
อืม
อ่าเรื่องบุญเรื่องศีลนี่ใส่พันหนึ่งก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะ แม่น แม่นบ่บ่ว่ากันได้คือกันกับบัตรเชิญนั่นแหละ
แม่น
อ่าแล้วแต่สิใช้
เชิญเลยเนาะ
เชิญยังได้ห่อมา
ใส่หลาย
อ่า อันนี้
ใส่น้อยก็ได้น้อยใส่หลายก็ได้หลาย
ห่วยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันคือว่าเอาอาจารย์อ่านว่าจะได้เอา
นี่บ่
ลุงลุงคอยว่าลุงเฮือมเนาะ
ลุง
ลุงลุงเหิม
ลุงเฮือม
<laughs> ลุงเหิม ลุงเหือม
ลุงเฮือม
เหือมลุงเหือมลุงเหือมซะแนวเซอร์แนว
ลุงเหือม
มันบ่แม่นเฉลิมมันเฉลเอือมเนาะ
ลุงเหือม
ลุงเหือม เอาลุงเหือมไม่ใช่บัตรเอา
เหือมเหือมยัง
ฮะ
ซื้อข่อยนี่บ่ใช่เด่น
อยากอ่านยากอยู่
ฮะ
ลุงเหือม
ผมมีแต่ซื้อข่อยนี่บ่
คำว่าเหือมนี่มันอยากมันอันนี้
เอ้าลุงเหือม
ซื้อ
อ๋อ
อ่ะซื้อบ่ถือก็ได้บุญอยู่บ่
แล้ว ตัวเหือม
หาได้คือกันนั่นแหละ
อันนี้ชื่อข่อยบ่ดีนี่นะ
มันสิมีแล้วว่าลุงในทีมงานนะบ่มีแล้วว่าลุง
ก็สิไปทั้งผู้ซื้อเหือมเพิ่นเล่นได้บุญบัดนี้
โอ
เขาก็เขียนชื่อเขาใส่
้
เขียนใช้เขียนใช้
บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยมันอยู่ที่จิตใจมันมาอยู่ที่วัตถุ
ลงเฮิม
แม่น
อันนี้นี่จิตใจโดยเฉพาะเลยล้วนๆอ่า
อ่าเพราะว่ามันเป็นลุงเป็นหยังว่ามีเหตุผลคือหยัง
วัตถุนี่บ่เกี่ยว
อ่า
แต่ก็เออเพิ่นพิมพ์มามันคือเกิดเกิดการผิด
แม่น
แม่นบ่
พลาด
ถ้าจิตเจ้านี่ มอบเงินใช้น่ะจะไปถวายให้วัดได้
โดย
ถ้าเจ้ามอบใช้แล้วไปทิ่มลงป่าน่ะบ่ได้
บ่ได้บ่มีประโยชน์หยัง
จิตอยู่กับแม่นขึ้นอยู่กับจิตเฮา
บ่มีประโยชน์หยัง
ลุงไล่กับลุไล่กับลุง
แม่นอันนี้ถูกต้อง
แต่แต่บ่มีชื่อก็คะแนนว่าเฮาได้ใส่เข้าไป
เหือมพุ่นแหละแหละ
แม่นแม่นแม่น
แล้วฮอดวัดฮอดว่าก็มีประโยชน์คือเก่า เพิ่นเอาเงินเฮาไปใช้สิ่งที่มันดีมี
บ่
โอ้
ประโยชน์
เขียนบ่
สาธุ
โดยเจ้า
บ่เขียนบ่ลงเฮิม
บ่เขียนใช่ก็ได้
บ่เป็นหยังเนาะ
เขียนใช่ก็ได้
เขียนใส่เป็นหยัง
เอาเอางามๆคือเจ้าได้เขียนบ้านนี่ซะนะ
เขียน เขียนใช้ทั้งพืชเขียนใช้ทั้งพืชมันหั่นนะ
โดย
ลุงเหือมมาละ
ลงเทิงก็ได้ลงเทิงก็ได้อืม เพิ่นพิมพ์ผิดพี่น้องเอ้ย ลุงลุงเหือม
ว่าจันเขียนหนังสืองามเนาะว่าจันเนาะ
โอ้มเจ็ดสิเว้าบ่
บ่เจ็ดบ่งามก็จักสิว่าจั่งใด
เอ้ไก่ตาน้อยจ้างขึ้นชื่อดอกเนาะก็ได้
<laughs> เจ้าเขียนได้คือเราบ่เจ้าเว้าเรานะ ลองแม่อุ้ยวิธีโคดวิธีหยังนี่พี่น้องเอ้ย
ลงเฮิม
มีหางร้อยหางยัง
ชาแนล
อืม
ได้
พูนโอ้
เชื่อมบ่บัด
ลุงเสื่อม
โอ้ก็หวานนั่นแล้ววันนี้ว่าสักว่าอะไรมาเสียง
น้ำเชื่อมเลย
ใช้อันอันปากกาก็คือกุดแท้
ยังว่าอยู่
ปากกาไม่ไม่ยันหัวเนาะ
บ่ โอ้
ขนาดนี้คันว่าคันว่าปากกางามแล้วให้เขียนงามกว่านี้นะ
อืม
เออ
อ่า
อ่า
เอาเนาะ
อ่ะ
อันอันนี้อันนี้อันนี้นี่กล้องจี้ใช่แล้วอยากอยากนั่นแน่หน่อยนึง
อย่าสั่นแน่นิดนึงเพียง
จัน อยากอายบ่
<laughs> แต่ให้เราเขียนแบบใจเย็นๆนี่งามพอจันนี่ยอมรับว่างามนะ
มอบขึ้นนะ
เอาสมอบมอบ
มอบเลย
มอบแล้ว
คืนเด้อเอา
ใส่เลยเด้
อืมช่องมันกันได้ช่องมันกันได้
ช่องอยู่ช่องมันก็เหรอ
โอ้สาธุ
เบิ่งเบิ่งหน่อยหนึงก็ได้
เบิ่งน้ำกันว่าโอ้ย ห้าสิบพันผู้ใด อุ้ย มันขี้
เอามาบ่ฮับพรก่อนบ่ออกตนญาติโยม
สา ธุ
ยาทาบ่
ว่า โอ้ยเว้าไปเห็น
บ่แม่นบ่
มันเฮงเละเทะไปเจ้าก็เว้ามันจะคู่สิเว้าไปเลย
ต้องตัวนั้นต้องบ่เชียงบ่ได้อันเรื่องนี้น่ะ
อืม เรื่องก็แล้วเรากะบ่แม่นบ่ได้ห่มใส่ผ้าเหลืองเนาะเราบ่เว้าเว้าบ่ได้
บ่ได้เลยบ่
บ่ได้
มีที่มีแต่อยาก
มีแต่สิยาทายกันบ่เอาเด้ตัวนี้เนาะ
อยากน้ำ ไว้ได้เนาะ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ หุย มันบ่จันบ่จันบ่จัน
ทางไผน่ะ ทางว่าบุญเนี่ย
ฮะ บ่
ลุงช่วงนี้ช็อตได้ว่าเสียในช่วงนี้นะ
โอ้ยบ่อันนี้บ่ได้ว่ากันไหน <laughs> มีแต่ว่าเว้าไปก่อนเลย
ทำบุญอะไร
เจ้าเบิ่งรถเหงื่อค่อยนะ
ทำบุญบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าแต่ว่าบ่เตียงขออนุญาตไปเบิ่งซื่อๆนะ
เจ้าเบิ่งเหงื่อเหงื่อค่อยรถช่วงนี้นะ โดย
โดยสาธุ
ซองซอง
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ซอง
อย่าแล้วเอาไปแล้ว
จานอ๋อ
โอ้สาธุ
โอ้ยเจ้า น้อยอยู่ดียอมรับ
อ่า
ได้บุญเนาะ
อยู่แต่ว่าจิตใจ
สำคัญ ที่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวลายได้ลุงเอ้ยนี่น่ะ
ใจ ลายบ่เนี่ย
ถือว่าลายได้ลายได้ทำบุญ
แม่นอยู่ข่อยเมื่อข่อยไปช่วยฉีกช่องกันว่า
คำบ่ใส่ช่องข่อย
เอา
งานแต่ง
ก็จำบ่ได้เลย
ลายได้
สิบพันงานแต่งเจ้าค่าช่องเขาบ่พอ
โอ้ยห้าพันนะมี ข่อยอันน่ะ
อ๋อ เขาว่าเออ
ข่อยเฮ็ดบุญนำเฒ่าพ่อเนาะพ่อแท้ๆบ่เตียงที่เสียไปน่ะพี่น้องบัตรเชิญ สองพัน กีบมัน
เพิ่นว่าง่ายแต่
หลาย
โดย
ก็บ่ได้ว่าหรอกเนาะแต่ว่าทำเฮ็ดบุญเออแม่นแต่ว่า
โดยเพิ่นมาด้วยน้ำใจ เพิ่นมาก็เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
มันมีหั้นน่ะเนาะ
โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยสาธุเอ้ายังยังบ่เสี่ยงได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเราเราจับกล้องให้อ่าผัดสิบ่ได้นี่เด้ของเจ้าบ่ถึกนี่บ่เสี่ยงน้อย
เออคือแบบนี้
อ่า คือถึกถึกพี่น้องเอ้ยบ่ผิดเพี้ยนบ่ผิดเพี้ยน
สิเดินทางไปทางไหนบัดนี้ถามเอาแน่ๆนอน
เนาะจะว่าแบบนี้ก็เหืยว่าว่าไปเรื่อยๆบ่จักจุดหมายก็เนาะ
คือจังใด
อืม
เรื่อยๆนะเนาะ
อยู่เนาะบ่เตียงเนาะ
เฮ็ดได้ซะ
เขาว่าสิไปนำทั้งบ่เสียงอยู่หากแต่ว่าทั้งบ่เสียงเพิ่นไปแล้วให้บ่เสียงเพิ่นไปก่อนมื้อนี้
เมื่อย อื
ที่แรกก็ว่าสิมีไปหาทางพ่อลุงคำใสคือกัน
ม อื
อ่าแต่ว่าให้บ่เสียงเพิ่นไปอ่าปั๊มเราซะก่อนมื้อนี้
ม อืม เมื่อยเลยไปไปหลายคนเราให้ได้ลุง
แม่น
เออ
แต่ว่าลุงยังบ่สัมภาษณ์เที่ยลุงสิลองมาอยู่มื้อนี้
อ๋อไกลๆ
อืม
ครับอีกอย่าง
อีตนแล้วอยู่ได้ลุงเลย
แม่นบ่
แต่อีตนแล้วเพราะว่าแล้วก็คือเห็นนั่นแหละแต่คิดว่าจังไดมาเตียงก็ได้
อ่าขออนุญาตถามบ่เตียงบ้านดงมะอึมันอยู่หม้องไหนบ่เตียงบ่ลุง
หืม
บ้านดงมะอึ
โอ้เออ
พูดไหนเข้าไปทางเฮือนน้องอ้อมก็ได้
เอ
อืมมันไม่ได้เป็นบ้านนะลุงมันเป็นดงไง
อ ดงมะอึนะบ่
แมน
เราบอกว่ามีป่ายางเราบอกว่า
แมนมัน
พ่อเราเมื่อวานนี่
มันเป็นดง
โอ้
ดงนั่นน่ะมันมีสวนยางสวนมันมีหยังมันเป็นดงคือดงบ้านเฮานี่
เราไปเผาเราทุกอย่างไม่ห้างลูกหก
แมน เข้าไปหันน่ะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้
ไม่หันไม่ห้างลูกหกคกแตก
แม่น น้ำมันเบิดเมื่อวานนี่นะ
ข้อยเคยเห็นได้ตัวนี้
มา มาใส่อีก
เอาไม่ห้างลูกหกคกแตก
คนละบ้านเหรอวะ
ตั้งแต่เฮาไปเข้าวงการนี่แรกพู้นแหล้ว
เขาบ้านยังก็
ผู้ทางเหนือโอ้
แม่ลูกดกชื่อว่าไงนั่น
แม่ลูกลกคกแตก
ดงมะอื้อนี่มันคือบ่เป็นบ้านเนาะ
ลูกเก้าคนนั่นน่ะ
แม่น
นั่นเลย
ดงมะอื้อนี่มันคือบ่เป็นบ้านเนาะเป็นดงเนาะ
บ่มันเป็นดง
เป็นลงเอ้า
โอ้
เป็นดงแต่ซ้ำหมู่บ้านแบบว่าเพิ่นไปเผาแบบว่าไงคือสวนยางหลายชุดในหั่นน่ะ
คือแบบ
โดยโดย
และ
ว่าเป็นเป็นแรงหนึ่ง
และ แม่นเป็นแหล่งเพิ่นเผาเป็นกระตุกน้อยนะเผาตัวนั้นตัวนี้แล้วต่อกันไปเรื่อยๆนั่นซ้ำอีกหมู่บ้านนึงหั่นแหละ
เราอยากให้ลุงเขาหาแหน่เราว่าเขาไปหาแหน่เราสิออกมารับเอาดอกเราว่า
แต่เป็นดง โดย โอ้
มันโหดเป็นไข่ลูกสามคนไว้เป็นไข่ติดผากกันแซวอยู่
อื มอ๋อเพราะว่าเด้อข้อยสิเว้าทางบ้านดงมะแงวบ้านโนนสันแถวบ้านนาพูนาเก่งแถวที่นี่น่ะเข้าพุ่นเบิดลุงเอ้ยคนที่บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำน่ะเจ้าเข้าไปนี่เจ้าหาทางออกบ่เจอ
ต้องลองต้องลอง
โดยโอ้ยบ่แม่น มันมันพระน่ะลายหั่นนะอืมลายลาย
โดย ป่ายางลาย
ลงอึ
ป่ายางนะทั้งเป็นดงหั่นแหละ
โดย เจ้าเจ้า
อ่าแต่กี้แต่ก่อนน่ะเพิ่นมันเป็นป่าเป็นดงแหละเพิ่น
เออดงอื้อเนาะ
เพิ่นเพิ่นทางให้เพิ่นทางให้เพิ่นปลูกอื้อหลาย
ปลูกมือ
โอ้
<laughs> ไปเอิ้นดงอื้อแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นป่ายางเบิดแล้วส่วนหลายหั่นนะ
โดย ไปเผาสวนยางลูกหกคนแล้วว่ากี่นั่น
เอ อมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่บ่โอ้ดีดีลองเบิ่งลองเบิ่ง
มีมีมี ลุงถ่ายเมื่อวานนี่ก็โอ้โอเคอยู่
เพราะว่า แม่นแม่นอ่า บ่เตียงก็เข้าไปเกือบสิฮอดแต่บ่ฮอดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่า
คำก่อนบ่
มันแม่นทั้งคำ <laughs> ทั้งเป็นแต่ย่านนี่ได้ดูเงยมันไกลจะได้เข้าดงเฮ้ย
แล้วคำไปผู้
แม่น
ทางโลกชกเชกได้เออผู้หนึ่งผู้เดียวเจ้าจะไป
หนึ่งผู้เดียวจะไปได้ ตัวได้
อ่า
อ่าเพราะว่ามันเข้าดงพังก็ดง
เป็น
โดย
<laughs> ไกลๆอยู่
อยู่กับตูบแล้วว่าเวลาฝนฟ้าลมฝน
เออตูบมีแต่ตูบบ่แหละแถวนั้นน่ะ
อารมณ์ฝนห้องก็ด้วยแล้วว่ะ
อืมลองเบิ่งลองเบิ่ง ถ้านั้นบ่เตียงสิตามเข้าไป
สาธุเด้อเนาะ
อ่าเอาบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยยังเหลือทีมงานมานี่ก็ บ่แสนบ่จิตบ่ต้าสบุญบ้านนาแหละ
ดี
บ่ลีเนาะแจกจ่ายแท้บ่ลีปาว่าไปน้ำกัน
เอาคือเพิ่นมาส่งในตู้
อื
เดี๋ยวออกมา
ม
แต่ว่ามาแล้วจะยัน
งานแต่งแล้วมื้อนี้เนาะ
ไป งานแต่งเป็นแขกรับเชิญ
โอ้คือว่าไปเห็นคลิปไปเกาะรถเขาจะใช้น่ะบ่ดี
เที่ยวในนึงบ่ได้มีหยังดอกคือแต่ว่าเพิ่น
อ๋อรถจอดบ่
รถเพิ่นจอดไว้ถอยตามหน่อยนึง
อ๋อ
บ่แม่นจอดไว้ว่าเสียแล้วขับเข้ามาแล้วเราเอียงเอียงลบอยู่นะ
อ๋อ
เห็นฮู้อยู่เราฮู้อยู่ว่ารถสิถอยออกมาแต่เพิ่นก็หมุนเข้าไปเนาะเจีย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบ
มันในนี่เนาะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่
เกาะแม่น คันเพิ่นแบบว่าเพิ่นดีให้เบาลี่ออกมาก่อนก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าทางมันแคบ
เพิ่นก็มุ่นเข้าไปเลยบ่
อืม
อ่าเพิ่นหมุนเข้าไป
อืมอืมอืมยิ่งเจอมัน สีซึมๆหน่อยนึงเอ้ยบ่ได้ย้านหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
มีส่วนอยู่เพราะว่าบ่ดีว่าให้นำได้
<laughs> อ๋อ
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยก็ให้
ผู้หญิงบ่ผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ
เราเมา
้
นั่นเมาหยังสักอย่าง
โอ้สิเดินตะคืนนี่ก็งันเนาะ
โดย บ้านเฮานี่ปั๊บเจ้า
<laughs> โดยโดย
คนกินคักกินแน่นี่โอ้ยเหี่ยวทั้งพอด
<laughs>
ทั้งพอดทั้งเหี่ยว
เอ้าว่าเด้ ลุงเคยจัก <laughs>
บ่เคยเห็นเคยเห็น
เนี่ยนี่ได้นี่
เคยอยู่เด้
เออ
บ่
เนาะ
เคยแล้วนี่คำว่านี่นี่
อัน ในทีมงานเฮานี่ก็ใส่เสื้อขาวใส่หมวกนะ
ย่านเคยอยู่
นั่นเลย
ฮะ
ใส่เสื้อขาวใส่หมวกเคยเหี่ยวเลยพอดน้ำแบบเล่นสงกรานต์มาหมู่
โอ้ เอา บ่เตียง
บ่แม่นนะ
อ้าว
อ๋อ
บ่แม่นเจ้าบ่ได้กินแอลกอฮอล์
อ้าวอ้าว
อ๋
เพิ่นพอฮู้อยู่ดอกเพิ่นพอเดาออกอยู่
อ อ่า เสื้อขาวเนาะ
เสื้อขาวใส่หมวก
โอ
คือ้สิบ่แม่นข่อยหรอกซะ
หมวกดำบ่
หมวกดำนะ
เออรอดไปบ่เตียงหมวกลาย
โอ้ยหยอกเด้อ
บ่ไรว่าว่าว่าข่อยเหี่ยวเหี้ยนี่เขาบ่มักนะ
โอ้โอ้
อับอายใครคิดหาบ่ ถ้าเมานี่ยอมรับบ่
เออถ้าเมานี่ยอมรับอยู่แต่ว่าเหี่ยวเหี้ยก็เด็กอายเลยข่อย เมาสมัยข่อยก็บ่เคยนะเหี่ยวเหี้ยนี่
คือ คือว่าคิดได้ให้เหอะพ่นเนาะ
เนาะ
โอ
เป็น้ไรมันก็
อ่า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 
สายยุ่มบ่ค่อยดีนะ
หลาย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อายุเริ่มหลายขึ้นเน่เริ่มเปลี่ยนได้เนาะคนเนาะ
อืมๆแม่น
เอ้า บ่หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปชนะเดี๋ยว
ปะปะ
มันล่วงเลยเวลาเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะทีมงานกับข้าวไป
แม่นเด้ เลยแบบบ่ายโมงแล้ว
อ่าถ่ายคลิปมาแล้วเพื่อบอกนี่หมดจักทางไปได้ บอกนึกว่าไปไทยนะ
โอ้ไปจักทางไป
ยังสิถามสามเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยจักสิไปทางใดบ่ฮู้เลย
แล้วแต่เพิ่นมื้อนี้นะ
อ๋อ
เพิ่นขับไปไหนก็ไปเพิ่น
บ่ โอ้ยทั้งมือข่อยก็บ่ได้เฮ็ดสูตรก่อน ไปน้ำไผก็
อืม
รถ
อย่าไปน้ำลุกเนี่ยมึงมีรถ
ไหวมันบ่ไหวเด้เนาะ
ไปน้ำไผ่ก็ได้แต่อย่าไปน้ำลุก
เลย
ไปน้ำไก่ก็ได้
เออไปน้ำบ่ยาวก็ได้
ไปเจ้าวะ โอ้หมดแล้วมีใครเยอะกว่ายามมีจักรไอ้มอเตอร์ไซค์อยู่
โอ้กอดเอวต้อนๆนะ
เอ้ยแต่ลุกก็ไปกอดก็ได้บอกอะไรบ่มี
กับผม
ฮะบ่แม่นบ่มีรถขี่
ขี่
อ๋อนึกว่า
พายกอดนี่แหละเดี๋ยวนี้
ขี่รถไฟฟ้าเมียมาเมื่อเช้านี่
นึกว่าบ่แอร์บ่ฮู้ไหม
โอ้เจ้าเด้อบ่
ไปว่าจะลงไปหาอุบลง
เมื่อจะไปเฮ็ดเราเว้าได้เด้ ถ้าอยากไปนั่นก็ขึ้นมาเองเนาะ
เออ เอ
อื
อ
ม
อย่าอย่าอย่าขึ้นมือแล้ว สิโดนอยู่
คือบ่ขี่รถใหญ่มาจอดไว้เฮือนเรานะก็ไปนำเรา
ก็มันออกยากกันนะ
อายุ
เอ้า
เราจะเพื่อน
ลองเมืองเราได้มาจอดไว้หั่นจะไปนำเรานะ
จะไปนะมีชื่อดิสิ
อยากไปน้ำนี่แหละ เออเออว่าเตียงบ่ได้ลองเบิ่งก่อนเนาะ อ่า
ลอง
มาจอดเนาะ
พี่น้องไง มาจอดไว้หั่น
บอกฉันเอารถเจ้าออกมาเราเคยสิถอยเข้าไปนี่สิ
เออไปไปน้ำแม่นไปเข้าไปเสียบมองแล้วจอดให้ได้รถกลับไปจอดไว้
บอกไปนับมาเนี่ย
เคยไปน้ำนะ
อ่ะว่ากันไปพี่น้องกันเนาะก็
เออเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะบ่หยอกกันบ่โน้หูม่วนนะพี่น้องเอ้ย
เนาะ สมมาพาควร
บ่หลายแห่งยืดแห่งยาวเนาะ
โดย
ไปไปเดินทางปลอดภัยแต่ละคู่แต่ละคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า แค่มันน้ำยามนี่แห้งฮ้อนครับป้าโธ่จอดรถตากแดดลนก็บ่ได้เด้นี่
สีจนตายของข่อย
ตีนแตกตุ้มแล้วบ่แห้งได้ ฮะ
สีรถจนตาย
เหลืองเนาะ
โอ้ใครได้ขี่รถกินน้ำข้นเป็น <laughs> ขี่รถ อ่าไปพี่น้องเอ้ยเรือสามนุ่มบัดนี้เนาะไปน้ำกันเนาะ
ตอนแรกว่าสิไปน้ำกัน
เออมันบ่เงี่ยงข้างเดียวบ่เนาะ
บ่ บ่บุญนี่นั่งหน้าว่ายาวข้างหลังนี่บ่เป็นอย่างไรยาวแล้วนอนเหยียดเลย
อืมโอ้นอนนอนขวางเลย
นอนเหยียดเลยนอนเหยียดเลย
อ๋อโอเคก็วิทย์อยู่บ่น่ะได้แต่เครื่องหนึงในรถนั่นน่ะ อ่าเมตรห้าสิบนึงได้หั่นน่ะ
กู้เข่าขึ้นมาแล้ว
อ่าโดยโดยป้าป้าเดินทางปลอดภัยเด้ออ่า พี่น้องเอ้ย
เย็นในรถประจันนะ
ฮะ
ลุงไปลืมอย่างนะว่า
เย็นในรถประจัน
โอ
บ่ยาว้
รถบ่เตียงคือกัน
เย็นวะ
ไปเด้อ
คำเปิดติดเครื่องน่ะเย็นอยู่ คำรับเครื่องน่ะฮ้อนเนาะจะเป็นไง เออป้าป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค บ่เตียงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ไปละจุดศูนย์รวมอีกมือหม่องหนึงบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละเนาะอาณา ทางอาณาทีมงานเพิ่นมาพักมาเช่า อ่าหรือว่าอยู่ตลาดนี่แหละเป็นหม่องอ่าแลกเงินแลกคำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหันแม่มิกแลกเปลี่ยนเงินตาแล้วก็มาซื้อเสื้อซื้อผ้าก็อยู่แถวนี้แหละ พี่น้องเอ้ยซื้อไปฝากผู้นั้นผู้นี้ซื้อน้ำซื้อในแล้วก็ อ่าแนวกินแนวอยากเพราะว่าอยู่ในตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ออกไปมานี่อ่าไป เวียกไผเวียกมันนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่เตียงได้มีโอกาสเอาซอง บุญว่าซั่นพี่น้องไอ้วัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธวันที่สามสิบเมษายนแต่ว่าผ่านมาแล้วแหละแต่บ่เตียงก็ อ่ายังไปเอาบ่ทันเนาะก็เลยให้ย้อนหลังทีมงานพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง เนาะไปมอบทีหลังก็ได้บุญคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อบัดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ